สวัสดีครับ คิดเรื่องอยู่วันนี้เราจะพามาดูโครงการบ้านแนวราบในย่านบางใหญ่ และอยู่ไม่ไกลจากห้างเซ็นทรัลเวสเกตกันครับ โครงการนี้มีบ้านให้เลือกถึง 3 ประเภทด้วยกันนะครับ ทั้งทาวน์โฮม บ้านแฝด แล้วก็บ้านเดี่ยว รวมถึงมีพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นสวนหย่อมขนาดประมาณ 1 ไร่ และสระว่ายน้ำมาให้ลูกบ้านใช้งานกันได้ด้วยครับ กับโครงการศุภาลัยเบลล่าเวสเกตจากศุภาลัยครับ
โครงการนี้นะครับเป็นโครงการใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะครับที่ตั้งโครงการเนี่ยทางเข้าหลักเนี่ยเขาจะอยู่ในซอยวัดเสาธงหินนะครับซึ่งเป็นซอยที่เข้ามาจากถนนกาญจนาภิเษกประมาณ
ครับ
2 กิโลเมตรครึ่งนะครับ
ครับผม
และจากซอยนี้นะครับยังสามารถเชื่อมโยงไปยังถนนหลักรอบๆได้อีกทั้งถนนราชพฤกษ์ถนนรัตนาธิเบศร์นะครับแล้วนอกจากนี้ตัวโครงการยังอยู่ไม่ไกลจาก3แยกบางใหญ่ด้วยซึ่งตรงนั้นก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีม่วงให้ใช้เป็นตัวเลือกในการเดินทางได้นะครับแล้วก็ตรง3แยกบางใหญ่ก็จะมีห้างอย่าง
ครับ
Central Westgate แล้วก็ IKEA ตั้งอยู่ด้วยครับโดยลักษณะของโครงการนี้นะครับจะเป็นบ้านแนวราบที่อยู่บนที่ดินโครงการขนาดประมาณ 33 ไร่ครับมีจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด 250 ยูนิตนะครับรายละเอียดโครงการจะมีอะไรบ้างตามพวกเราไปดูกันเลยครับ
มาเริ่มกันที่บริเวณด้านหน้าโครงการกันครับ ด้านหน้าของที่ดินโครงการเนี่ยเขาจะอยู่ติดกับซอยวัดเสาธงหินนะฮะ ซึ่งจุดสังเกตก็คือถ้าเราเลี้ยวซ้ายออกไปเนี่ย 200 เมตรจะเจอวัดเสาธงหินนั่นเอง แต่ถ้าเราตรงออกไปนะฮะจะสามารถเชื่อมต่อกับถนนบางกรวยไทรน้อยตรงวงเวียนการไฟฟ้านครหลวงได้นะครับ ส่วนทางฝั่งขวามือนะฮะ ถ้าเราขับมุ่งหน้าออกไป 2.5 กิโลเมตร ก็จะสามารถไปออกถนนกาญจนาภิเษกได้นั่นเองนะครับทีนี้มาดูตัวที่ดินโครงการกันบ้าง บริเวณด้านหน้าเนี่ยจะมีการติดป้ายชื่อโครงการอยู่นะฮะ ส่วนตัวซุ้มทางเข้าโครงการเนี่ยเขาจะ setback เพื่อที่จะได้มีถนนตรงเนี้ยเป็น safety ในการปลอดภัยเวลารถที่จะเข้าออกเนี่ยเขามีจุดพักคอยนั่นเองนะครับ ส่วนตัวซุ้มประตูทางเข้าโครงการเนี่ยเขาจะออกแบบให้มีหลังคาคลุมมาด้วยนะฮะ สามารถบังแดดบังฝนได้นะครับ ตรงกลางเนี่ยจะมีซุ้มที่เจ้าหน้าที่รปภ.ตั้งอยู่ มีที่เจ้าหน้าที่ประจำอยู่ 24 ชั่วโมงเลยนะฮะ ในการเข้าออกเนี่ยถนนเนี่ยเขาจะเป็นเลนเดียวคุณผู้ชม แต่ว่าจะมีการกั้นด้วยประตูเหล็กรางเลื่อนอัตโนมัติมาให้สำหรับลูกบ้านเนี่ยเวลาจะขับเข้ามาใกล้ๆเนี่ยจะมีตัวบลูทูธสัญญาณระยะไกล คล้ายๆกับรูปแบบทางด่วน Easy Pass อยู่นะฮะลูกบ้านก็สามารถใช้งานอัตโนมัติได้เลยนะครับแต่สำหรับ visitor นะครับจะต้องมีการยื่นบัตรประชาชนให้ทางพี่เจ้าหน้าที่รปภ.นะครับแจ้งทะเบียนบ้านรวมถึงมีการตรวจตราท้ายรถทุกครั้งก่อนจะเข้าไปด้านในด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็คือบริเวณที่ด้านหน้าโครงการ และพื้นที่ส่วนกลางด้านในโครงการจะมีการติดตั้ง CCTV มาให้ทั้งหมด 9 จุดด้วยกัน รวมไปถึงรั้วรอบโครงการเนี่ยจะออกแบบให้มีความสูงอยู่ที่ประมาณ 2.5 เมตรครับ
เข้ามาด้านในโครงการนะครับเราจะเจอถนนเมนของโครงการด้านหน้าตรงนี้ที่จะมีส่วนหนึ่งเขาทำเป็นสะพานเพื่อที่จะข้ามคลองเสาธงหินไปสู่สวนพักอาศัยที่เป็นบ้านต่างๆที่อยู่ด้านในนะครับลักษณะถนนเมนของที่เนี่ยคุณผู้ชมเขาจะเป็นเส้นตรงเลยตั้งแต่ด้านหน้ายาวไปจนถึงด้านในสุดโครงการเลยนะครับ ขนาดของถนนเมนของโครงการนี้นะจากด้านหน้าไปจนถึงกลางๆที่ดินเนี่ยจะมีขนาดความกว้างประมาณสัก 12 เมตรได้นะครับและถัดเข้าไปด้านในเนี่ยก็จะเหลือประมาณ 9 เมตรนะครับส่วนถนนซอยเนี่ยก็เข้าใจง่ายๆเลยคือจะแยกกันไป 2 ฝั่งซ้ายขวานะครับความกว้างของถนนซอยก็อยู่ที่ประมาณ 9 เมตรนะครับโดยการวางทิศทางบ้านส่วนใหญ่ในโครงการนี้นะครับเขาจะหันหน้าบ้านเนี่ยออกไปทางทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้เป็นหลักนะครับซึ่งมีข้อดีก็คือว่า 2 ทิศเนี่ยจะทำให้หน้าบ้านเราอ่ะไม่ต้องเจอแดดช่วงเช้ากับช่วงบ่ายแบบตรงๆนะครับแล้วก็เป็น 2 ทิศทางที่ลมพัดผ่านได้ดีด้วยครับ
ส่วนพื้นที่ส่วนกลางในโครงการนี้นะฮะตำแหน่งของเขาเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณกลางที่ดินโครงการเลย ติดกับถนนเมนตรงนี้แหละคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งเขาก็จะจัดมาให้เป็นพื้นที่สวนหย่อมสนามเด็กเล่นสระว่ายน้ำแล้วก็อาคารอเนกประสงค์บนพื้นที่รวมกันประมาณสัก1ไร่นั่นเองนะฮะอย่างตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นพื้นที่สวนหย่อมก่อนนะครับ
ครับ
ลักษณะของการจัดสวนเขาเนี่ยเขาจะเป็นลานสนามหญ้าโล่งๆกว้างๆแบบนี้เลย
อืม
ให้สามารถเอาลูกๆเนี่ยมาวิ่งเล่นมีพื้นที่ในการปลดปล่อยพลังได้นะฮะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะทำเป็นทางเดินไว้ด้วยนะปูเป็นทรายล้างสำหรับมาเดินเล่นพักผ่อนได้นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นโซนของสนามเด็กเล่นหรือว่าเครื่องเล่นเด็กนั่นเองนะฮะซึ่งจะมีตัวสไลเดอร์ขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางนี้แล้วก็จะมีพวกมานั่งกระจายไปตามจุดต่างๆนะฮะให้เด็กๆเขาเลือกเล่นกันได้นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ครับ อืม อืม อืมใช่
และพื้นที่ของโซนสนามเด็กเล่นตรงนี้ก็จะเป็นพื้นสนามหญ้าต่อเนื่องกันมาเก้งซึ่งพื้นสนามหญ้าข้อดีของเขาคือเวลาเด็กๆเขามาวิ่งเล่นน่ะพี่เชื่อว่าอาจจะมีหกล้มกันบ้างตัวพื้นหญ้าหนาๆแบบนี้นะฮะจะช่วยลดแรงบาดเจ็บจากการหกล้มได้นั่นเองครับ
อืม และติดกันกับพื้นที่สวนหย่อมนะครับก็คืออาคารอเนกประสงค์โครงการนี้นะที่เขาจะสร้างออกมาเป็นอาคารสูง2ชั้นนะครับภายในเนี่ยเขาจะมีพื้นที่สำหรับนิติบุคคลมาทำงานกันในอนาคตด้วยนะแล้วก็ติดกันกับอาคารอเนกประสงค์ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำกลางแจ้งนะครับ
ครับ ใช่
โดยสระว่ายน้ำของที่เนี่ยเขาจะเป็นสระระบบน้ำแร่
ครับ
ความกว้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6.6 เมตรนะครับแล้วก็มีความยาวที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 18.45 เมตรนะครับก็พอจะว่ายน้ำออกกำลังกายได้นะแล้วก็บริเวณต้นสระตรงนู้นจะมีการแบ่งสระเด็กเอาไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเข้าห้องน้ำตรงอาคารอเนกประสงค์ก็จะมีห้องน้ำแยกชายหญิงแต่ถ้าอยากจะล้างเนื้อล้างตัวเนี่ยก็จะมีพื้นที่ล้างเนื้อล้างตัวอยู่บริเวณด้านนอกตรงนี้นะครับ
ครับผม
และบรรยากาศของสระว่ายน้ำเนี่ยนะครับเขาก็จะค่อนข้างเปิดโล่งหน่อยเพราะว่ารอบๆสระเนี่ยเขาจะมีพื้นที่นั่งเล่นอะไรต่างๆโครงการเขาก็ตั้งใจให้ลูกบ้านออกมาพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็มองวิวออกมาทางพื้นที่สวนหย่อมด้านหน้าได้ด้วยครับ
สำหรับบ้านของโครงการนี้นะครับจะมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกันก็คือบ้านเดี่ยวบ้านแฝดและบ้านทาวน์โฮมครับเริ่มจากบ้านเดี่ยวจะเป็นบ้าน 2 ชั้นทั้งหมดนะครับแบบเล็กสุดก็คือศุภลัคนาบนที่ดินเริ่มต้น 52.8 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 150 ตารางเมตรครับถัดมาคือแบบสุภฤทธิ์ที่ตั้งอยู่บนที่ดินเริ่มต้น 54.9 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 175 ตารางเมตรครับและแบบใหญ่สุดคือศุภฤทัยบนที่ดินเริ่มต้น 68.8 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 197 ตารางเมตรครับส่วนของบ้านแฝด2ชั้นนะครับจะมีอยู่แบบเดียวเท่านั้นนะครับก็คือบ้านสุภกวีที่อยู่บนที่ดินเริ่มต้น 38.9 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 149 ตารางเมตร ส่วนบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นจะมีให้เลือกอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือสุภทันแปลงกลาง หน้ากว้าง 5.5 เมตร บนที่ดินเริ่มต้น 22.3 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 126 ตารางเมตร และสุภทันแปลงมุม หน้ากว้าง 6.25 เมตรครับ บนที่ดินเริ่มต้น 33.8 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 141 ตารางเมตร ปัจจุบันโครงการจัดเก็บค่าส่วนกลางอยู่ที่ 39 บาทต่อตารางวาต่อเดือนครับสำหรับบ้านตัวอย่างประเภทแรกที่เราอยากจะพูดถึงก่อนนะครับก็คือบ้านทาวน์โฮมนะครับซึ่งบ้านทาวน์โฮมที่นี่จะเป็นทาวน์โฮม2ชั้นนะฮะจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกัน ก็คือสุภทันนั่นเอง แต่ว่าสุภทันเนี่ยเขาจะมีแปลงกลาง
อืม
กับแปลงริมคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งแปลงกลางกับแปลงริมเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะอย่างเช่นตัวแปลงริมเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเยอะขึ้น
อืม
ประมาณสัก 15 ตารางเมตรนะครับรวมไปถึงจะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะมีพื้นที่ดินด้านข้างบ้าน เอาไว้จัดสวนหรือว่าเลี้ยงน้องหมาได้นั่นเองนะครับแต่ว่าการจัดแปลนหรือว่าฟังก์ชันของบ้านทั้งสองหลังเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับโดยจะมีฟังก์ชันก็คือ
อืม
3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำแล้วก็ 2 ที่จอดรถครับส่วนการจัดผังบ้านของเขาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เนื่องจากเวลาเดินเข้าประตูไปเนี่ยจะเจอกับส่วนโถงทางเดินก่อน ที่ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะบิ้วเป็นตู้เก็บรองเท้าได้ และติดกันจะเป็นห้องน้ำ powder room ครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามจะเป็นห้องครัวปิดที่ถูกวางไว้ที่ฝั่งด้านหน้าบ้านนะฮะ แล้วก็มีผนังกระจกเชื่อมมุมมองให้กับในตัวบ้านได้ด้วยครับสำหรับส่วนพื้นที่นั่งเล่นที่เป็นหัวใจหลักของบ้านนะครับจะถูกดันไปไว้ฝั่งด้านหลังบ้านแทน ซึ่งทำให้พื้นที่นั่งเล่นรับประทานอาหารเนี่ยเป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้น และมีมุมมองที่สามารถเชื่อมโยงกับพื้นที่สวนหลังบ้านของเรา ที่สามารถจัดสวนปลูกต้นไม้ เพื่อเพิ่มบรรยากาศในตัวบ้านได้นั่นเองครับ โดยตำแหน่งของแท้งน้ำและปั๊มน้ำที่ปกติมักจะอยู่ด้านหลังบ้านนะครับ จะถูกเอามาวางไว้พื้นที่ด้านหน้าบ้านแทนที่ใกล้กับส่วนของที่จอดรถทำให้เราเนี่ยสามารถใช้พื้นที่ใช้สอยหลังบ้านได้เต็มที่เลยนะฮะขึ้นมาที่ชั้น 2 นะครับ บริเวณโถงบันไดจะมีพื้นที่ชั้นลอยอเนกประสงค์เล็กๆ มาให้ใช้งาน และด้านบนมีช่องแสงสกายไลท์มาให้ด้วยนะครับ โดยที่ชั้นบนนี้นะครับจะมี 3 ห้องนอน ซึ่งห้องนอนลูกทั้ง2เนี่ยจะอยู่ฝั่งด้านหลังบ้าน แต่ถ้าอยากให้ห้องนอนลูกใหญ่ขึ้นนะครับ เราสามารถทุบผนังรวมให้เป็นห้องเดียวแบบบ้านตัวอย่างได้ เนื่องจากโครงการนี้เขาก่อสร้างด้วยระบบก่ออิฐฉาบปูนนั่นเองครับ ส่วนห้องนอน Master Bedroom จะอยู่ฝั่งด้านหน้านะครับ จะมีความกว้างเท่ากับตัวบ้าน และมีฟังก์ชันห้องน้ำในตัวมาให้ด้วยครับ
ถัดมากับบ้านตัวอย่างอีกหลังหนึ่งที่เราจะพาเข้าไปดูด้านในกันนะครับ จะพาไปดูบ้านแฝดครับซึ่งโครงการนี้มีอยู่
ครับ ครับผม
type เดียวที่ชื่อว่าสุภักกวีนะครับ ลักษณะเป็นบ้านแฝด2ชั้น พื้นที่ใช้สอย 149 ตารางเมตรนะครับจัดออกมาเป็น
ครับ
3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะครับ ซึ่งบ้านแฝดของโครงการนี้นะครับจะเป็นบ้าน 2 หลังที่อยู่คู่กัน โดยจะมีโครงสร้างบางส่วนที่เชื่อมโยงกันเนี่ยอยู่ที่จุดเดียวเลยก็คือ
ครับ
ผนังของห้องครัวที่ชั้น1นะครับ ดังนั้นเนี่ยพื้นที่พักผ่อนอื่นๆ รวมไปถึงห้องนอนที่ชั้น2เนี่ยจะไม่มีส่วนไหนที่เชื่อมโยงกับบ้านข้างๆเลย ก็จะได้ความเป็นส่วนตัวใกล้เคียงกับบ้านเดี่ยวเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ระบบการก่อสร้างของบ้านโครงการนี้ทุก type เลยนะครับเขาก็จะสร้างด้วยก่ออิฐฉาบปูน โดยจะเป็นอิฐมวลเบานะครับผม ถัดมามาดูฟังก์ชันการใช้งานกันบ้างละกันนะครับ
อ่า
เริ่มที่ประตูรั้วหน้าบ้านก่อนสำหรับบ้านแฝดนะครับ ประตูรั้วที่จอดรถเนี่ยจะเป็นประตูเหล็กบานพับก็คือจะพับเกล็ดไป2ข้างแบบนี้
บานพับ ครับ
นะครับ แล้วก็จะมีมุมหนึ่งของตรงรั้วตรงนู้นเนี่ยจะมีถังขยะอยู่ด้วย โดยลูกบ้านเนี่ยเขาก็จะมาทิ้งขยะจากภายในบ้านเรา ส่วนด้านนอกเนี่ยเวลารถขยะเขามาเก็บเนี่ยจะมีประตูเล็กๆ
ครับผม
ให้เขาสามารถเปิดประตูเก็บขยะจากด้านนอกได้เลยนะครับ
อ่าฮะ
ส่วนที่จอดรถบ้างพี่ปั้น
ครับ
ลักษณะการจอดรถนะครับก็จะเป็นจอด 2 คันเรียงกันแบบนี้
อืม
โดยจะมีครึ่งคันที่จอดภายใต้ชายคานะครับ
ชายคา
ส่วนด้านนอกถ้าใครอยากจะต่อเติมก็ได้ จะได้จอดรถในร่มแบบเต็มๆไปเลยนะครับ
ใช่ครับ
ลักษณะของพื้นที่จอดรถเนี่ยโครงสร้างของเขาจะเป็นพื้น
อืม
on ground ทั้งผืนเลยนะครับ โดยโครงการเขาจะมีการแบ่งจอยโครงสร้างของตัวพื้นที่จอดรถกับตัวบ้านไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พื้นตรงนี้จะลงกระเบื้องไว้ให้แบบนี้เลยนะก็จะดูเรียบร้อยสวยงามแล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยนะพี่ปั้น
ครับ เรียบร้อยนะ ใช่
นอกจากนี้นะครับพื้นที่ว่างรอบๆบ้านเนี่ยบ้านมาตรฐานเขาก็จะมีการจัดสวนอย่างปูสนามหญ้า
อืม
แล้วก็ปลูกต้นไม้แนวรั้ว
ปลูกต้นไม้
แล้วบริเวณหน้าบ้านจะมีต้นไม้ไซส์กลางเอาไว้ให้ต้นหนึ่งด้วยนะครับ
อืม
ถัดมามาดูทางเข้าบ้านกันบ้าง
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยก่อนจะเดินขึ้นบ้านจะมี step บันไดขั้นหนึ่ง
อืม
แล้วก็สิ่งที่อยากให้ดูคือลักษณะประตูหน้าบ้านพี่ปั้นจะเห็นว่ากว้างมาก
อ่า กว้างมาก
คือประตูที่เขาให้มาเนี่ยเป็นประตูกระจกบานเลื่อนแบบ 3 ตอน
3 ตอนนะ
แล้วเวลาเลื่อนนะไม่ได้เลื่อนตรงกลางนะแต่ว่าจะเลื่อนจากมุมหนึ่งด้านนี้นะครับเราสามารถเลื่อนเก็บฝั่งนู้นไปได้หมดเลย
อืม
ดังนั้นทำให้เวลาเราเปิดแบบสุดเนี่ย
อ่ะฮะ
ทางเข้าบ้านจะกว้างมาก
เก้งยกเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆอย่างโซฟาเข้าสบายๆเลย
ใช่ครับผมก็เป็น benefit อย่างหนึ่งของประตูใหญ่ๆแบบนี้ ส่วนภายในบ้านตัวอย่างเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหลังหนึ่งเขาจะจัดมาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับ ไปครับ เข้ามาด้านในบ้านกันแล้วนะครับ อันดับแรกเนี่ยขอพูดถึงระบบรักษาความปลอดภัยภายในบ้านหลังนี้กันก่อน คือเขาจะมีการติดตั้งตัว Cube Door กับ Cube Window มาให้นะฮะจะเป็นตัวสัญญาณที่จับการเปิดปิดประตูหน้าต่างนะฮะที่ชั้น 1นะครับทุกจุดเลยนะครับ
อืม อืม ครับ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในตัวบ้านเนี่ยมีตัว IP Camera มาให้ด้วย 1 จุดด้วยกันที่พื้นที่ Living ตรงนี้นั่นเองนะครับ
ครับ
แล้วก็ทางโครงการเนี่ยมีการใส่ระบบ Home Automation มาให้ด้วย
อืม
ให้เราเนี่ยสามารถสั่งเปิดปิดไฟหรือแอร์จากมือถือของเราได้นั่นเองคุณผู้ชม ส่วนฟังก์ชันในการใช้งานนะครับพอเราเข้ามาเนี่ยจะเข้าใจค่อนข้างง่ายเลย คือเขาจะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยลึกไปจนถึงฝั่งด้านหลังบ้านเลย
อืม
มีความเป็น
อืม
open plan นิดนึงนะฮะแล้วทำให้บ้านเราเนี่ยดูโปร่งด้วยนะครับ
ครับ ใช่
เรามาดูว่าบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาตกแต่งมาเป็นยังไงแล้วกันนะครับเริ่มจากจุดแรกที่ผมชอบก่อนเลยคือไอเดียของบ้านตัวอย่างเนี่ยเขา
อืม
built-in ตู้นี้มาเก้ง
เป็นตู้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นตู้หน้าบานกระจกที่มันอยู่ใกล้กับประตูใช่ไหม
อ่า
เราจะได้เช็คความเรียบร้อยก่อนออกจากบ้านได้ว่าเราลืมอะไรหรือเปล่านะฮะแต่งตัวเรียบร้อยหรือเปล่าและที่สำคัญตู้เนี้ยเขาเปิดเป็น
อ๋อครับ เออดี เก็บรองเท้า
พวกเก็บรองเท้า เก็บร่มกุญแจกระเป๋าแว่นกันแดดของคุณพ่อคุณแม่จะได้หยิบง่ายๆก่อนออกจากบ้านนั่นเองนะครับ
อืม อืม ครับ อืม
แล้วก็ถัดมาเนี่ยจะเป็นพื้นที่ living นะฮะ
ครับ
ซึ่งผมอยากให้คุณผู้ชมดูระยะความกว้างนิดนึงนะฮะ คือเขาจะออกแบบให้ผนังถึงผนังตรงนี้กว้างพอสมควร 4 เมตรนิดๆ
อืม
นะฮะ ซึ่งความกว้างแบบนี้ข้อดีของเขาก็คือเรื่อง เราใส่โซฟาตัวหนาๆ
อืม
โต๊ะกลางตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งทำชั้นวางทีวีมาแล้ว
ครับ ตรงนี้
ยังเหลือพื้นที่ทางเดินกว้างๆเลยนะฮะ
ก็คือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆไม่เกะกะทางเดินนะ
ใช่แต่ว่าอาจจะต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าทีวีที่เราเลือกใช้อ่ะ
อืม
อาจจะต้องใช้ไซส์ใหญ่นิดนึงเพราะว่าระยะห่างของสายตาเนี่ยมันจะกว้างอาจจะเหมาะประมาณทีวีสักประมาณ60นิ้วเป็นต้นไป
ครับ ครับ
นั่นเองนะฮะทีนี้มาดูโซฟาของบ้านตัวอย่างกัน
อืม
ทำออกมาได้น่าใช้งานเลยนะ
อืม
เป็นรูปตัว L ซึ่งถ้าเป็นพี่พี่จะยึดตรงนี้ก่อน
นอนยืดขาไปเลยเออ
ขอยืดขาไปเลยนะมันมีพื้นที่ที่รองรับได้เพราะมันมีความกว้างจากผนังถึงผนังเยอะนั่นเองนะครับ
ครับ
และถัดมานะครับเราจะสามารถไปเชื่อมโยงกับพื้นที่ฝั่งด้านหลังบ้านซึ่งเป็นโซนโต๊ะรับประทานอาหารนั่นเองเก้ง
ครับผม
ในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาวางให้ดูว่าเป็นโต๊ะประมาณสัก4ที่นั่งนะแต่เผื่อกรณีเรามีแขกมากินข้าวที่บ้านบ้างเนี่ยก็ไปเติมเก้าอี้ที่หัวโต๊ะให้โต๊ะเป็น6 ที่นั่งได้อ่ะเก้งกินซูชิหน่อยครับพี่เตรียมไว้ให้
อืม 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 ขอบคุณครับผมมาแข็งจังเลย
คุณผู้ชมจะเห็นไหมครับว่าพื้นที่โต๊ะรับประทานอาหารน่ะมันยังมีพื้นที่หนึ่งเหลืออยู่ด้านหลังพวกเราด้วย
อืม
เพราะว่าบ้านของเขาค่อนข้างหน้ากว้างนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
ไอเดียของบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็เลยเสริมเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นั่งทำงานของคุณพ่อคุณแม่
อ๋อครับผม
ให้มันอยู่รวมกันตรงนี้ไปเลย
อืม
นะฮะแล้วตรงนี้เราก็สามารถมานั่งทำงานดูลูกๆไปด้วยก็ได้นะฮะแล้วคุณพ่อก็นั่งดูบอลหรือดูทีวีตรงนี้ก็ได้
อืม ครับ
นะฮะส่วนฝั่งตรงเนี้ยจะมีช่องแสงอยู่2ฝั่งด้านข้างบ้าน
อืม
กับด้านหลังบ้านทำให้กลางวันเนี่ยจะค่อนข้างโปร่งโล่งทีเดียวแต่ฝั่งด้านหลังบ้านนะจะเป็นประตูลักษณะแบบเดียวกับด้านหน้าบ้านที่เก้งพาไปดูเมื่อกี้
ครับผม
ซึ่งเราสามารถเปิด บานเลื่อนกระจก3ตอนให้กว้างๆ
อ๋อ
เชื่อมโยงกับพื้นที่ลานซักล้างฝั่งด้านหลังบ้านก็ได้นะครับ
อืมครับ
พื้นที่ลานซักล้างตรงเนี้ยเขาจะเป็นพื้นโครงสร้าง on ground ปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ในความเป็นจริงอ่ะคุณผู้ชมไม่ต้องทำเป็นพื้นที่ตากผ้าก็ได้นะ
อืม อืมใช่
ไหนๆเราก็อุตส่าห์มีโต๊ะรับประทานอาหารกับพื้นที่ทำงานเนี่ยอยู่ใกล้ๆพื้นที่ดีๆแบบเนี้ยเราอาจสามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่สีเขียวฝั่งด้านหลังบ้านก็ได้
อยู่ตรงนี้ อ่า ครับ ปลูกต้นไม้อะไรไปเออ
ปลูกต้นไม้จัดสวนทำเป็นบ่อปลาก็ได้นะ
หรือทำไปที่นั่งเล่นด้านนอกตรงนี้ก็ได้นะ
ใช่และพื้นที่ที่เหลืออีกจุดหนึ่งที่อยู่ฝั่งด้านหลังบ้านเนี่ยเราก็ทำเป็นพื้นที่ตากผ้าไปก็ได้นั่นเองครับ
ใช่ครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านบ้างนะครับฝั่งด้านนี้จะเป็นพื้นที่ของบันไดที่ขึ้นไปชั้น2แล้วก็ตรงบริเวณด้านใต้บันไดที่ชั้น1ตรงนี้นะครับโครงการเขาทำมาเป็นห้องน้ำนะครับซึ่งภายในห้องน้ำเนี่ยนะครับก็จะมีโถสุขภัณฑ์มีอ่างล้างหน้าของคอตโต้แล้วก็ที่มุมหนึ่งของภายในห้องน้ำเนี่ยก็จะติดตั้ง
ครับ อืม
shower อาบน้ำเอาไว้ให้ด้วยซึ่งตรงนั้นอาจจะไม่ได้กั้นพื้นที่เป็นสัดส่วนนะแต่ว่าเขาจะมีการทำพื้นห้องน้ำเนี่ยให้เป็น
อ่า
slope ไล่ลงไปจนถึงท่อระบายน้ำด้านในนะครับแล้วก็เป็นห้องน้ำที่มีหน้าต่างบานกระทุ้งให้สามารถเปิดระบายอากาศได้ด้วยนะครับแล้วก็ใกล้ๆกันกับห้องน้ำตรงนี้ทางฝั่งด้านหลังบ้านบ้างอันนี้เนี่ยจะมีห้องครัวอยู่ซึ่งครัวโครงการเขาก็จะกั้นเป็นครัวปิดไว้ให้เรียบร้อยเลยลักษณะประตูครัวจะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้นะครับเป็นประตูกระจกด้วยทำให้ห้องครัวดูโปร่งขึ้นนะฮะเข้ามาด้านในกันพี่ปั้น
อืม ครับผม อ่า ครับ อืม ครับ
ภายในเนี่ยพื้นห้องครัวกระเบื้องเขาจะเปลี่ยนเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ที่เป็นผิวหยาบหน่อย
เออ ครับ
เวลาเดินอะไรเงี้ยจะได้ไม่ลื่นนะครับผมแล้วก็ลักษณะครัวแบบบ้านมาตรฐานที่ให้มาเนี่ยจะเป็นครัวเปล่าๆเลยนะครับซึ่งเขาก็จะมีการใส่พวกท่อน้ำดีน้ำทิ้งต่างๆเตรียมไว้ให้นะครับแล้วก็สามารถจะ
อืม ครับ
บิวเคาน์เตอร์ครัวลักษณะแบบนี้ได้เลย ก็คือด้วยความกว้างของห้อง
อืม
ทำเป็นครัวรูปตัว U ได้
ตัวอยู่ได้
ข้อดีของครัวรูปตัว U เนี่ยนะครับก็คือเราสามารถมาใช้งานหลายๆคนแบ่งกันคนละมุมไปเลย
อ่า
เตรียมอาหารตรงนี้
ใช่ที่ล้างผักฝั่งนี้
ต้มผัดแกงทอดตรงกลางตรงนี้ก็ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ภายในห้องครัวจะมีกระจกที่เป็นหน้าต่างนะสามารถเปิดระบายอากาศได้ด้วย
อืม
มีกลิ่นมีควันอะไรก็ช่วยระบายออกไปได้นะครับ
ได้ อืม
รวมถึงบางทีถ้าทำครัวคนเดียวแล้วพื้นที่ตรงกลางเนี่ยยังเหลืออยู่เยอะนะครับอันนี้เป็นไอเดียบ้านตัวอย่างเขามีการทำ built-in ตรงนี้นี่
ครับ อ่า ยังไงฮะ เฮ้ยโต๊ะเลื่อนออกมา
สามารถที่จะเลื่อนออกมาเพื่อเพิ่มพื้นที่วางของภายในห้องครัวได้
ครับ
เวลาที่เราไม่ใช้เราก็เลื่อนเก็บไปเหมือนเดิม ก็จะได้พื้นที่ใช้สอยตรงกลางนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับใครชอบแบบนี้ก็ลองไปปรับใช้ดูได้ครับ
ครับผม ถัดมาครับมาดูส่วนของบันไดในบ้านหลังนี้กันบ้างนะครับซึ่งโครงสร้างบันไดเนี่ยเขาจะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กข้อดีก็คือเวลาเดินขึ้นเดินลงเนี่ยจะได้ความแน่นๆเท้าสบายๆนั่นเองนะฮะแล้วก็ลักษณะของตัวพื้นลูกนอนเนี่ยเขาจะปูด้วยพื้นไม้สำเร็จรูปนั่นเองนะครับจะมีตำแหน่งของชั้นพักบันไดอยู่2จุดด้วยกันจุดแรกเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับชั้น1นะฮะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วส่วนจุดที่2เนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับเกือบจะถึงทางขึ้นชั้น2แล้วที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นบันไดขั้นสามเหลี่ยมอยู่2ขั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้จะอยู่ใกล้กับชั้น2ก็คือเขาจะมีการใส่ช่องแสงมาให้ด้วยตำแหน่งด้านบนเนี่ยจะเป็นช่องแสงบานฟิกส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นรูปแบบหน้าต่างบานเลื่อนนะครับสามารถเปิดให้อากาศถ่ายเทเข้าสู่ตัวบ้านได้นะครับแล้วถ้าเราเดินขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะถึงพื้นที่ชั้น2แล้วนะฮะตัววัสดุพื้นเนี่ยจะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยก็คือเป็นพื้นไม้ลามิเนตนั่นเองนะครับ
ครับ ครับผมแล้วก็พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของโถงบันไดที่ขนาดเนี่ยใหญ่พอให้เราวางเก้าอี้นั่งตัวเล็กๆสักตัวหนึ่งหรือว่าเป็นชั้นวางของเอาไว้เก็บพวกหนังสือหรือว่าของใช้ส่วนรวมของทุกคนที่อยู่ที่ชั้น 2 ตรงนี้ก็ได้
อืม อ่า ใช่เขา built-in ตู้ตรงนี้ไว้ให้ดูด้วย
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจากช่องแสงตรงโถงบันไดที่พี่ปั้นบอกเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้บรรยากาศของโถงบันไดตรงนี้ดูโปร่งมากขึ้นนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ฟังก์ชันของโถงบันไดตรงนี้ก็คือจะแจกไปยังพื้นที่ห้องต่างๆที่อยู่ที่ชั้น 2 ซึ่งประกอบไปด้วย3ห้องนอนแล้วก็2ห้องน้ำนะครับโดยจะมีห้องนอนของลูกๆเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งด้านหลังบ้านส่วนห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่หรือ
ครับผม อ่า
Master Bedroom เนี่ยจะอยู่ฝั่งด้านหน้าบ้านก็คือจะแยกกันคนละฝั่งเลยค่อนข้างจะเป็นสัดเป็นส่วนทีเดียวนะครับ
อืม ครับผม
ห้องนอนลูกๆทั้ง2ห้องเนี่ยเขาจะออกมาใช้ห้องน้ำร่วมกันตรงโถงบันไดตรงนี้นะครับซึ่งพอเป็นห้องน้ำที่ชั้น2แล้วเนี่ยเขาจะมีการปรับเปลี่ยน
ตรงนี้
layout ให้ดูเป็นสัดเป็นส่วนขึ้นนะก็คือมีการแยกส่วนเปียกส่วนแห้งออกจากกันชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นห้องน้ำที่มีหน้าต่างบานกระทุ้งสามารถเปิดระบายอากาศได้ด้วยส่วนห้องนอนลูกๆทั้ง2ห้องนะครับสำหรับบ้านตัวอย่างหลังเนี้ยเขาจัดออกมาเป็นกรณีของครอบครัวที่ต้องการใช้ห้องนอนลูกแค่ห้องเดียว
อืม ครับ อ่า เพิ่งมีลูกคนเดียว
จะมีลูกแค่คนเดียวโดยห้องที่โครงการเขาจัดเป็นห้องนอนลูกเนี่ยคือห้องนี้
ครับ
ภายในห้องนี้จะได้หน้าต่าง2ฝั่งเลยก็คือด้านหลังกับด้านข้างบ้านทำให้ห้องบรรยากาศดูโปร่งขึ้นแล้วก็วันไหนอยากทำความสะอาดอยากจะระบายฝุ่นเนี่ยถ้าเราเปิดหน้าต่าง2บานพร้อมกันนะครับลมก็จะโฟลว์ผ่านในห้องได้มากขึ้นด้วย
อืม อ่า
ส่วนอีกห้องหนึ่งครับ จัดออกมาเนี่ยเป็นพื้นที่
เป็นห้องอเนกประสงค์
อเนกประสงค์ เป็นส่วนออกกำลังกายเล็กๆที่ชั้น 2 หรือว่าส่วนนั่งเล่นทำงานอ่านหนังสือเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับ
ครับผม ครับ
ด้วยขนาดของห้องนี้ที่อาจจะเล็กกว่าห้องนอนลูกเมื่อสักครู่นี้สักเล็กน้อยนะครับก็เหมาะกับการทำเป็นพื้นที่อเนกประสงค์แบบนี้แหละนะครับแต่ว่ามีไฮไลท์หนึ่ง
ครับ ยังไงฮะ
พี่ปานต้องหยุดปั่นจักรยานก่อนนะครับพามาดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง
ทำไมครับ อ๋อ โอเคครับ
ตรงนี้เนี่ยจะมี ประตูอีกบานหนึ่งพี่ปั้นเราสามารถเปิดออกไปเชื่อมโยงกับระเบียงภายนอกได้ห้องนี้มีระเบียงอยู่ภายในตัวด้วยด้วยขนาดของระเบียงเนี่ยนะครับเราสามารถจะปลูกต้นไม้หรือว่าเอาเก้าอี้ตัวใหญ่ๆเนี่ยไปวางเป็นพื้นที่นั่งเล่นภายนอกได้เลยครับ
อ่า อืม อืม และสุดท้ายครับก็คือห้องนอน Master Bedroom ที่อยู่ฝั่งด้านหน้าบ้านนั่นเองคุณผู้ชมจะเห็นไหมว่าห้องนี้เป็นห้องหน้ากว้างนะครับจะได้ช่องแสงธรรมชาติค่อนข้างหลากหลายเลยนะฮะแล้วก็ข้อดีของห้องหน้ากว้างเนี่ยคือเราสามารถจัดฟังก์ชันเฟอร์นิเจอร์ได้ค่อนข้างหลากหลาย
อืม ครับ อืม
อันนี้เป็นไอเดียของบ้านตัวอย่างในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราจะปรับรูปแบบตำแหน่งเตียงเนี่ยไปตามมุมอื่นๆก็ได้นะ
ครับ อืม อืม
บ้านตัวอย่างเขาวางเตียงเขาหันไปทางฝั่งด้านหน้าบ้านเขาอาจจะได้พื้นที่ตรงนี้เป็น free space นิดนึง
อ่า
เอาโซฟาตัวใหญ่ๆเก้าอี้ตัวใหญ่ๆที่เก้งมานั่งอยู่ตรงกลางห้องแบบนี้อ่านหนังสือตอนกลางวันก็ได้
ครับ
หรืออีกแบบหนึ่งนะฮะเราอาจจะเอาเป็นรูปแบบของหัวเตียงเนี่ยหันไปทางด้านข้างบ้าน
อืม
ผมว่ามันยังพอมีระยะที่เดินไปทางด้านข้างเตียงได้2ฝั่งซ้ายขวาอยู่นะครับแล้วถ้าเราอยากจะนอนดูทีวีที่ปลายเตียงเนี่ยตรงนี้อาจจะต้อง
อืม อืม
built-in เป็น partition น่ะกั้นผนังเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ติดทีวีที่ผมยืนอยู่นี้แล้วก็สามารถนอนดูทีวีที่ปลายเตียงได้
อืม ครับ ครับ
แล้วถ้าเราบิวแบบนั้นนะฮะเราจะทำให้พื้นที่ตรงโซนที่เรายืนอยู่นี้
อืม
กลายเป็น walk in closet 2 ฝั่งได้เลยนะเป็นโซนพื้นที่แต่งตัวแล้วอยู่ใกล้ช่องแสงธรรมชาติด้วยนะครับ
ใช่ อืม
ซึ่งช่องแสงธรรมชาติหลักในห้องนอน master ห้องเนี้ยเขาจะเป็นประตูกระจกบานเลื่อน3ตอนนะครับแต่ว่าเขาจะไม่มีฟังก์ชันระเบียงภายนอกนะ
อ๋อ
ที่เราเห็นส่วนการตกตรงนี้จะเป็นตัว safety เฉยๆนะฮะเก้งแล้วก็ในห้องนอน master ห้องนี้จะมีฟังก์ชันห้องน้ำในตัวด้วยก็คือแยกโซนแห้งโซนเปียกนะครับแล้วก็จะมีช่องเปิดที่สามารถเปิดระบายความชื้นได้นั่นเองครับ
ทำเลที่ตั้งของโครงการศุภาลัยเบลล่าเวสเกตตั้งอยู่ในซอยวัดเสาธงหินอำเภอบางใหญ่นะครับซึ่งซอยนี้สามารถเดินทางได้หลากหลายเลยครับทั้งไปเชื่อมกับถนนบางกรวยไทรน้อยและออกถนนราชพฤกษ์ได้นะครับรวมไปถึงออกถนนสายหลักที่สำคัญอีก2สายอย่างถนนกาญจนาภิเษกและถนนรัตนาธิเบศร์ก็ได้ครับซึ่งถนนทั้ง2เส้นนะครับสามารถจะขับรถเชื่อมต่อการเดินทางไปได้หลายโซนเลยครับ หรือถ้าใครทำงานในกรุงเทพนะครับถ้าเราออกจากถนนกาญจนาภิเษกแล้วก็วิ่งลงใต้ไปประมาณ7กิโลเมตรก็จะมีทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอกให้ใช้เพื่อวิ่งเข้าสู่ตัวเมืองกรุงเทพไปยังโซนรัชดาบางซื่อแล้วก็ดินแดงได้ครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือบริเวณนี้กำลังจะมีการก่อสร้างโปรเจกต์ทางด่วนมอเตอร์เวย์ใหม่นะครับที่ใกล้กับ3แยกบางใหญ่โดยจะเป็นช่วงบางใหญ่กาญจนบุรีระยะทาง96กิโลเมตรครับปัจจุบันมีความคืบหน้าในการก่อสร้างไปแล้วเกือบ 50% นะครับ
หรืออีกหนึ่งตัวเลือกนะครับก็คือบริเวณ 3 แยกบางใหญ่ ถ้าเราขับรถไปประมาณสัก 5.8 กิโลเมตร จะเจอกับรถไฟฟ้า MRT สถานี 3 แยกบางใหญ่ ซึ่งสถานีนี้นะครับเขาจะมีตัวอาคารจอดแล้วจรให้ใช้บริการอยู่ด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถไปใช้รถไฟฟ้าเพื่อนั่งเข้าเมืองไปทำงานได้เลยนะครับส่วนเรื่องความอุดมสมบูรณ์นะครับถ้าเอาใกล้ๆก็จะอยู่บนถนนบางกรวยไทรน้อยนี่แหละครับซึ่งบริเวณนั้นนะครับเขาจะมี 2 ตลาดที่สำคัญที่คนแถวนี้มาหาอาหารการกินและมีตัวเลือกที่หลากหลายครับก็คือตลาดเจ้าพระยาและตลาดสดดอนพรมนะครับขับรถไปราวๆ3 กิโลเมตรหรือว่าประมาณ 7-10 นาทีครับแต่หัวใจหลักๆที่สำคัญคือจากโครงการนะฮะถ้าขับรถไปบริเวณ3แยกบางใหญ่ประมาณ 5 กิโลเมตรตรงนั้นจะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่เจริญที่สุดของชาวบางใหญ่แล้วนะครับเพราะว่ามีห้างเซ็นทรัลเวสเกตอีเกียนะฮะฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นตลาดกลางบางใหญ่ซึ่งเป็นแหล่งจับจ่ายใช้สอยที่สำคัญในย่านนี้และใกล้เคียงก็มีทั้งโรงพยาบาลสถานศึกษาและสถานที่ราชการสำคัญของอำเภอบางใหญ่อยู่ด้วยครับสรุปภาพรวมของโครงการศุภาลัยเบลล่าเวสเกตนะครับอันดับแรกมาพูดถึงก่อนว่าทำเลโครงการนี้เหมาะกับใครนะครับ
อืม
ทำเลโครงการนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะอยู่ใกล้เซ็นทรัลเวสเกตนะฮะซึ่งตรงบริเวณเซ็นทรัลเวสเกตหรือว่า3แยกบางใหญ่เนี่ยจะเป็นจุดที่มีความเจริญสูงสุดและไม่ว่าจะเป็นห้างอีเกียนะฮะตลาดกลางบางใหญ่โรงพยาบาลนะครับโรงเรียนมีครบหมดเลยในละแวกนั้นนะครับจากโครงการนะเราขับรถไปประมาณสัก
อืม ครับ อืม ครับ อา
5 กิโลเมตรก็ถึงแล้วนะครับ
ครับ
เราก็จะมีรถไฟฟ้าที่เป็นตัวเลือกรองให้สามารถใช้เดิน่ทางได้ด้วยนะฮะซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าการที่อยู่ใกล้3แยกบางใหญ่เนี่ยมันจะมีเรื่องของฝั่งด้วยนะอย่างเช่นถนนกาญจนาภิเษกเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่แบ่งฝั่งนั่นเองก็คือพอเขามาคั่นกลางปุ๊บจะเกิดฝั่งตะวันตกก็คือที่อิงกับฝั่งตลาดกลางบางใหญ่
ใช อืม อืม อา ครับ
กับฝั่งตะวันออกนะฮะที่อิงกับบางกรวยไทรน้อยกับราชพฤกษ์นะฮะถ้าเราเนี่ยที่เป็นคนใช้ชีวิตอยู่ในรูปของการใช้ราชพฤกษ์
อืม อืม
รัตนาธิเบศร์แล้วก็กาญจนาภิเษกฝั่งนี้จะเหมาะมากกว่านั่นเองคุณผู้ชมแล้วก็ส่วนเรื่องของอาหารการกินก็ไม่ต้องเป็นห่วงอย่างที่เราไป
ครับ อืม
survey ตอนช่วงเที่ยงมาซอยวัดเสาธงหินด้านหน้าโครงการเนี่ยเขาจะมีมินิมาร์ททั้งเซเว่นแล้วก็โลตัสเอ็กซ์เพรสอยู่หรือว่าถ้าอยากจะไปขับหาของกินก็จะมีตลาดสดใหญ่ๆก็คือตลาดเจ้าพระยาแล้วก็ตลาดสดดอนพรมนั่นเองนะครับ
อืม ครับผมส่วนบ้านในโครงการนี้นะครับเขาก็ทำออกมา3ประเภทเลยก็คือบ้านเดี่ยวบ้านแฝดแล้วก็ทาวน์โฮมนะครับซึ่งผมมองว่าเป็นข้อดีในมุมของคนซื้อนะก็คือมีตัวเลือกในการเลือกบ้านได้หลากหลายนะครับรวมถึงระดับราคาด้วยต้งแต่3ล้านต้นๆไปจนถึงประมาณ
ครับ ใช่ คัรับ
6-7 ล้านเลยนะครับผม
ครับผม
อย่างใครที่มีงบประมาณประมาณ3ล้านต้นๆเนี่ยก็เริ่มต้นที่บ้านทาวน์โฮมได้ก็คือทาวน์โฮมที่นี่จะเริ่มอยู่ที่ 3.09 ล้านบาทนะครับโดยเป็นทาวน์โฮมที่การออกแบบ
09
layout บ้านเนี่ยค่อนข้างจะแปลกจากทาวน์โฮมทั่วๆไปด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือส่วนบรรยากาศของพื้นที่นั่งเล่นดูทีวีรับประทานอาหารต่างๆภายในบ้าน
ครับ
ที่เขาเนี่ยดันมาอยู่ฝั่งด้านหลังบ้านอันเนี้ยข้อดีคือทำให้ได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นแล้วก็ยังได้มุมมองที่เชื่อมโยงกับพื้นที่ว่างด้านหลังบ้านที่เราสามารถจัดสวนได้ด้วยนะครับ
ฝั่งด้านหลัง ครับผม
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วทาวน์โฮมปกติเนี่ยเรามักจะเห็นเขาทำพื้นที่ว่างหลังบ้านต่อเติมเป็นครัวอะไรไปแต่ว่าทาวน์โฮมที่นี่ก็ไม่ต้องทำแล้วเพราะว่าภายในบ้านเองเขาก็กั้นพื้นที่ครัวปิดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใครที่มีงบประมาณที่เพิ่มขึ้นมาอาจจะสัก4ล้านกลางๆก็ขยับมาเป็นบ้านแฝดได้นะครับ
อ่า บ้านแฝด
บ้านแฝดที่นี่เนี่ยบรรยากาศรวมๆก็จะใกล้เคียงกับบ้านเดี่ยวเพราะว่าเขาจะมีผนังแค่จุดเดียวที่เชื่อมกับบ้านข้างๆก็คือตรงห้องครัวนะครับพื้นที่อื่นๆก็ยังได้ความเป็นส่วนตัวอยู่นะครับและสุดท้ายนะครับใครที่อยากได้บ้านที่พื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้นพื้นที่ดินใหญ่ขึ้นมีสวนให้ใช้รอบบ้านได้เนี่ย
ห้องครัว ครับ อืม
ก็ขยับมาเป็นบ้านเดี่ยวได้ซึ่งบ้านเดี่ยวเขาก็ระดับราคาประมาณเริ่มต้นนะตั้งแต่5ล้านปลายๆเป็นต้นไปนะครับ
ครับผม
โดยบ้านเดี่ยวของโครงการนี้ก็จะมี type ที่มีห้องนอนชั้นล่างเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับก็ตอบโจทย์สำหรับครอบครัวที่อาจจะมีผู้สูงอายุมาอยู่อาศัยด้วยได้นะครับผม
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องระบบการก่อสร้างของบ้านโครงการนี้นะครับผมที่เขายังใช้เป็นระบบก่ออิฐฉาบปูนอยู่นะ
ครับผม
หลายๆคนก็จะชอบระบบนี้เนื่องจากว่าเวลาอยู่ไปในระยะยาวเนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพื้นที่ใช้สอยได้ทุบผนังได้ต่างๆโดยที่ไม่กระทบกับโครงสร้างหลักของตัวบ้านนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลเจาะลึกในโครงการแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด
อืม อืม
subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube รวมถึงฝากติดตามพวกเราในช่องทางอื่นๆด้วยนะครับ
ครับผมหรือสามารถเข้าไปดูรีวิวเจาะลึกเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ thinkofliving.com นะครับสำหรับวันนี้รายการคิดเรื่องอยู่ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ